มันติดอะไรวะหรือว่าสาย โอเคซูเยมาเซ่ มาดูอีกตัวนึง อยากให้ดู power lift คันครับ นะ คันมี power lift สูงมาก เยอะสบายครับจะไซส์ไหน power lift คันดีมาก งัดเลย นี่ มาครับ ปลาอะไรไม่รู้ลากเข้ายากแล้วเดี๋ยวลากออกมา ดู action คัน โอ้ไหม โอ้ไอโด ไอโดไซส์สวยด้วย อาร์ต ไซส์นี้เปล่าที่ถามหา <laughs> gripper จริง gripper
สวยไหม
ไซส์นี้เปล่าที่ถามหา <laughs> เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ไม่ยอมอ้าปากใช่ไหม
ชะโดอามากิยาก
ลากขึ้นมาอีกข้ามมาอีกเดี๋ยวมันดิ้นแน่งดิ้นลง
ใช้มาเนี่ย กิโล
ไซส์นี้น่าจะมีห้า ไซส์ห้าสบายสบาย มันต้องเอาคืนแล้วมั้งเนี่ยเบ็ดลงยันเนี่ย โอ้ย วิ่งอย่างนี้มีไซส์ห้าเนี่ย <laughs> ห้าขีด โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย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 เฮ้ยวันนี้สองดอกแล้ว
ถึงว่าขาวตัวเนี้ย อ้อนตัวเนี้ย
บอกว่าชะโดวิ่งอย่างนี้ต้องมีไซส์ห้า
ถ่ายรูปก่อนนะ
ใช่ดิ <laughs> ไซส์นี้ไม่ได้มาบ่อยๆ
ผมก็อยากผมผมก็อยากให้พี่ถ่ายรูปนะแต่ผมก็อยากแช่งอยู่
<laughs> เฮ้ย
สวยว่ะ
โอ้ โอ้โดโมอาริกาโต โอเคโดโมอาริกาโต
ใหญ่มาก
เนี่ยเขาถึงเรียกว่าชะโด เฮ้ยที่ตกตกก็เรียกปลาช่อน มาดู ไปไปนู่นไปนู่นของพี่ยังอยู่ฝั่งนี้ อ่าเอาให้จบครบทุกสายพันธุ์ เทพาเทพาติดข้างเลยหรือเปล่าไม่รู้ แต่สบาย Salamandura ไม่ได้อวยนะครับ คันเขาดีจริง โอ้โห ถ้าเอาขึ้นไม่ได้ ให้รู้ไว้ว่ามันคือเทพานะครับ งานเหนื่อยแล้วติดสามตัวทีเดียวเนี่ย ใครจะขึ้นก่อนเนี่ย น่าจะของพี่นั่นแหละ โอ้โห กลัวมันติดข้างนี่แหละ เซนดีไหมบอกเลย เซนดีครับ รู้สะดุ้งสะเทือนยันมือเลย Power Lift มี อะไรที่ Daiwa Steve มีตัวนี้ มีหมดเลย เนี่ยเทพาไซนี้ยังงัดร้อยอ่ะ โห อะไรเนี่ย มาที่หลังปลาก็ขึ้นก่อน ได้ก็ก่อนด้วย <laughs> อืม ขอบคุณครับ เก็บไว้พิจารณาอีกสักหนึ่งคัน Daiwa Salamandura